หายนะกำลังจะมา นี่ไม่ใช่การซ้อม นี่คือความจริง ประเทศไทยกำลังจะเข้าสู่ภาวะวิกฤตทางการคลัง ล่าสุด สภาพัฒน์หรือสำนักงานสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ได้ออกมารายงานถึงสัญญาณอันตรายขั้นสูงสุด เขาเตือนว่าภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ หรืออีกไม่กี่ปีข้างหน้า ประเทศไทยกำลังจะถูกลดอันดับความน่าเชื่อถือ ลงสู่ระดับไม่น่าลงทุน ลองนึกภาพดูสิ ทั่วโลกจะมองเราว่า มีความเสี่ยงสูงเกินไปที่จะให้กู้ยืม และนี่จะเป็นครั้งแรกในภูมิภาคอาเซียนที่เราจะเจอ ทำไมถึงเสี่ยงขนาดนั้น มันมี สาม ระเบิดเวลาที่กำลังนับถอยหลัง หนึ่ง. หนี้สูง รายได้ต่ำ ภาระดอกเบี้ยพุ่งสูงจนมีแนวโน้มจะเกิน สิบสองเปอร์เซ็นต์ของรายได้รัฐ นี่คือเกณฑ์วิกฤตที่อาจทำให้ประเทศไทยถูกปรับลดอันดับ สอง. หนี้ครัวเรือนสูงถึง แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ต่อ จี ดี พี ทำให้ประสิทธิภาพในการกระตุ้นเศรษฐกิจของเราลดลงอย่างน่าตกใจ แล้วถ้าเกิดขึ้นจริง จะเกิดอะไรขึ้นกับเรา ต้นทุนการกู้ยืมจะพุ่งกระฉูด การลงทุนจากต่างประเทศจะหายวับ ความเชื่อมั่นต่อประเทศไทยจะพังทลาย และที่สำคัญมันจะส่งผลกระทบต่อชีวิตความเป็นอยู่ของพวกเราทุกคน นี่ไม่ใช่แค่เรื่องของรัฐบาล แต่มันคือเรื่องของคนไทยทุกคน ถึงเวลาที่เราต้องตื่นตัวแล้ว เพราะหายนะกำลังจะมาถึง